ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงษ์ ขอพรก็ได้ เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงษ์ ขอพรก็ได้ เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งแฝงอยู่ พระคาถาหัวใจสายวิชาหลวงปู่หงษ์ นะโมพุทธายะ นะมะพัทธะ จะภะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะเมติ ปะจะขะ นี่เป็นพระคาถาที่เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีกำกับบนวัตถุมงคลหลวงปู่แทบทุกชิ้น เพราะเหตุว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่า 108 ประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ นั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคดมพุทธเจ้า และพระเมตไตรพุทธเจ้า เมื่อตั้งตนด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็ดีทั้งหมด นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด หรือกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้าย่อมเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆ ดีนักแล ปะจขะ นั่นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภ จากเทพ พรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันทร์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนาจนใจสะอาด ดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายก็ดี ในบางรายนั้นอาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาโชคลาภก็ได้ ส่วนนะเมติ นั้นถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีเป็นเทพนารีที่ผูกพันกับหลวงปู่หงษ์มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่หงษ์เล่าว่า เจอผู้หญิงร่างกายกำยำผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็กที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะได้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรค เป็นต้น นะเมติ นั้นแปลว่า ยอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้เรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณีที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีนี้เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้แล้ว พึงทำใจให้สะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตากรุณาต่อกันและกัน ดุจดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนารวมทั้งสามบท จนใจสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง หลวงปู่ท่านเรียกว่า คาถาหงส์แก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่ง และโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเอง เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ ให้มากแล้ว เมื่อจะจากโลกนี้ไป ย่อมอุบัติ ณ สุคติโลกสวรรค์ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจแล้ว สามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดังครูบาอาจารย์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ปากกาครู วิชาเอกสุดยอด วิชาของหลวงปู่หงษ์ คราวหนึ่ง หลวงปู่เล่าให้ฟังถึงวัยเด็ก เมื่อครั้งยังเป็นเด็กชายหงส์ อายุประมาณ 14 ปี ท่านได้พบฤาษีนิรนามรูปหนึ่ง โดยทางฝัน เมื่อท่านย้ำว่าฝัน ผมกลับนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อพุธ ฐานิโย ที่เล่าถึงวัยเด็กเมื่อบรรพชาเป็นสามเณร อายุได้ 14 ปี จิตของท่านดิ่งลง รวมเป็นสมาธิ เข้าใจไปว่าหลับสนิท ทั้งที่มีความสว่างปรากฏในจิต กรณีของหลวงปู่หงส์ก็ดังนั้น ผมคิดเอาเองว่าจิตท่านคงสงบเป็นสมาธิระดับหนึ่ง เมื่อใจว่าง ฤาษีก็เข้ามาหาด้วยบุพกรมที่ผูกพันกันมา ฤาษีรูปนั้นสอนวิธีการทำวัตถุมงคลชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นของหาได้ง่ายในโลก แต่ไม่ปรากฏว่าใครที่ไหนในโลกทำกัน นั่นก็คือปากกา ปากกาธรรมดานี้แหละ เอามาลงพระคาถาสำคัญ และเสกด้วยพระเวทเฉพาะบท ซึ่งฤาษีรูปนั้นสอนหลวงปู่โดยทางนิมิตไว้อย่างครบถ้วน อธิบายถ่ายทอดให้ฟังละเอียด แม้ครั้งนั้นครั้งเดียว หลวงปู่ในวัยเด็กกลับจำได้หมดสิ้น น่าอัศจรรย์ ก่อนพระฤาษีจากไป ย้ำเด็กชายหงส์ถึงวิชาลี้ลับนี้ว่า ห้ามถ่ายทอดใคร ห้ามสอนใครทั้งสิ้น ปล่อยวิชานี้ตายไปกับตัวดุจดังตะกรุดนารายณ์แปลงรูป ของพ่อท่านนอง ธรรมภูโต ที่ชาววิญญาณพบเห็น และเกิดเมตตาเอ็นดูจึงสอนให้เป็น และด้วยความหวงในวิชาจึงห้ามขาดมิให้สอนใคร คือเรื่องน่ารู้ซึ่งเราอาจรู้ยิ่งไปกว่าที่รู้ เมื่อกราบเรียนหลวงปู่ว่า พระฤาษีรูปนั้นชื่ออะไร ท่านตอบว่าไม่รู้ ท่านไม่ได้บอกไว้ หลวงปู่เรียกท่านว่าอะไร ท่านยิ้ม อาจารย์ฤาษี ท่านบอกอีกว่า จากวันนั้นจนวันนี้ ท่านไม่เคยพบอาจารย์ฤาษีรูปนั้นอีกเลย ปากกาซึ่งหลวงปู่จะทำให้นั้น ต้องเป็นปากกาที่ด้ามเป็นโลหะ เพราะหลวงปู่จะจารอักขระสำคัญ เป็นตัวขอม เป็นพระคาถาเฉพาะที่มีจำนวนมากถึง 108 บทบนด้ามเดียว การจารอักขระนั้น ท่านมีท่าทาง การจารที่ดูน่ารัก น่าเลื่อมใสมาก วัย 83 ปี ไม่เป็นอุปสรรคที่ต้องใส่แว่นตา หรือมือไม้สั่นจนลงไม่ได้ มือซ้ายถือปากกามั่น มือขวาถือเหล็กจารจะหลดลงแล้ว ลากอักขระอย่างต่อเนื่องกันไป แทบไม่ยกเหล็กจารขึ้นเลย สุดด้ามก็หมุนปากกาไปนิดหนึ่ง แล้วลงต่อไปเรื่อยๆ จนครบ 108 บท โดยเส้นสายลายลักษณ์อักขระไม่ทับซ้ำกันเลย ครั้งหนึ่ง นั่งดูท่านทำปากกาจำนวนหลายสิบด้ามอยู่เงียบๆ ขณะจารอยู่นั้น เห็นท่าทางชะงักนิดหนึ่ง เพ่งมองไปที่อักขระแล้ว เอานิ้วโป้งขวาถูๆ วนๆ บนตัวขอม แถบนั้นมันจะลบออกทั้งที่มันเป็นโลหะ คล้ายเด็กน้อยเขียนหนังสือผิด แล้วเอายางลบ พยายามลบ ชั่วครู่ท่านก็เงยหน้ามองผม แล้วหัวเราะเบาๆ พึมพำว่าเขียนผิด น่ารักเป็นที่สุด เมื่ออยู่ในภาวะที่ไม่วุ่นวาย มีบุคคลน้อยจำนวน ยิ่งเห็นหลวงปู่หงษ์ชัดขึ้นกว่าที่เคยเห็น รู้จักท่านมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น รักอัธยาศัย และซึ้งกับทะเลเมตตาในท่านที่มีให้อย่างไม่ปรากฏฝั่ง ท่านเหมือนปู่ เหมือนทวด ที่เอ็นดูลูกหลานโดยไม่จำกัดจำนวน กระนั้นแม้เราปรารถนาปากกาศักดิ์สิทธิ์ด้ามหนึ่ง ต้องจัดพานครูขึ้นก่อน ซึ่งผู้จัดควรรู้สิ่งของที่ต้องจัด ซึ่งไม่พ้นศิษย์ของท่าน ครั้งได้พานครูแล้ว จึงใส่ปัจจัยบูชาครูลงไป จะเท่าใดก็ได้ หลวงปู่ไม่กำหนด แต่ควรคำนึงว่าผู้เฒ่าวัย 80 เศษ นั่งหลังขดหลังแข็ง เขียนหนังสือตัวเล็กบนปากกากลมๆ นับ 10 ด้ามต่อวัน เป็นเราจะให้รางวัลตัวเองเท่าใด เมื่อหลวงปู่จารครบทุกด้ามที่มีในเวลานั้น ท่านจะวางคืนลงบนพานครูที่มาพร้อมแต่ละด้าม ท่านจะขยับพานที่จริงเป็นถาดเล็ก ทุกใบให้ติดกัน สองมือจับสองพานแรกที่ชิดกับท่าน แล้วเริ่มสวดบทปลุกเสกเป็นการเฉพาะอย่างยาวนาน ซึ่งท่านว่าใช้คาถา 100 บทเสก ในบางทีที่ธาตุขันธ์สมบูรณ์พร้อม ท่านเสกถึง 300 บทก็เคย เมื่อสร้างขลังที่ไม่เหมือนใครแล้ว พิธีเสกใหญ่ต้องเหมือนใครอีก คณาจารย์รูปอื่น เมื่ออธิษฐานเสกย่อมเห็นท่านหลับตาภาวนา จะประนมมือ หรือชักประคำก็แล้วแต่ หากหลวงปู่หงษ์กลับมองถาดครูบ้าง มองไปทางข้างหน้าบ้าง ทางข้างบ้าง ทั้งที่ท่านสาธยายพระเวทไม่ขาดปาก บางคราวยังมองหน้าผู้นั่งเฝ้าใกล้ๆ คนโน้นที คนนี้ที เล่นเอางง มีคนสงสัยจนได้เอ่ยถามว่า มันจะขลังไหมเนี่ย ในเมื่อท่านไม่อยู่ในภาวะของการทำสมาธิเลย แต่เชื่อว่าถ้าจิตเป็น แม้ไม่ได้อยู่ในท่านั่งสมาธิ จิตก็ยังเป็น เพราะสมาธิเป็นเรื่องของใจ ไม่ใช่กิริยา หากถามหลวงปู่ภายหลังการเสก หาความรู้ใส่ตน ท่านอธิบายว่า การสวดพระคาถาแต่ละบท ท่านสวดด้วยความเคารพและตั้งใจ ที่สำคัญคือ ของตรงหน้าท่านทั้งหมด ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นพรหมบ้าง เป็นเทพบ้าง มากันครบถ้วน และลงมือเสกของไปพร้อมกับท่าน จนทั้งหมดล้วนศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพสมบูรณ์เต็มก่อนที่ท่านจะสวดจบด้วยซ้ำ จากนั้นท่านก็เอื้อมมือไปจับถุงพลาสติกหูหิ้ว อย่างที่เรียกกันว่าถุงก๊อบแก๊บ ใบเขื่อง ซึ่งใส่กล่องกระดาษบรรจุพระเครื่อง ในพิธีถุงหนึ่ง ขยับนิ้วไปมาพลางว่า นี่เห็นไหม ถุงนี่อย่าทิ้งนะ เอาไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แจกให้เด็กๆแขวนคอ หมากัดไม่เข้านะ ป้องกันอันตรายได้ ถุงกับกล่องในพิธีนี้ เอาไปแขวนแทนพระได้ ครูบาอาจารย์เสกให้หมดแล้ว หลวงปู่ก็เสกด้วย ไม่ได้เสกให้เฉพาะในกล่องนะ จากนั้นท่านเมตตาสอนวิธีใช้ปากกาด้ามครู คือปากกาที่ท่านจารไว้ให้นั่นแหละ ซึ่งจะเล่าให้ฟังเผื่อท่านที่มีวาสนาได้ครอบครอง แต่ไม่รู้วิธีใช้ ทว่าก่อนรู้การใช้ โปรดรู้ข้อห้ามก่อนว่าหลวงปู่ห้ามดื่มเหล้า เบียร์ ไวน์ หรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิด ถ้าเคยดื่มก่อนมาเป็นศิษย์ ก่อนมาถือของ กรุณาเลิกให้เด็ดขาด หากท่านถือของหลวงปู่อยู่แล้วไปดื่มสุรา โปรดทราบว่าเสื่อมสนิท ทำอย่างไรก็ไม่ขลัง บางท่านใช้วิธีถอดไว้ในบ้านแล้วไปดื่ม หลวงปู่บอกว่าเสื่อมอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เรียกว่าห้ามเด็ดขาด ทีนี้ถ้าเสื่อมแล้ว หลวงปู่บอกว่าหมดทางจะต่อกันติด ขอขมาอย่างไรก็ไม่ได้ จงเลิกแขวนเสีย เพราะถ้าไปเกิดอันตราย ของท่านไม่อาจคุ้มกันได้เลย อีกเรื่องหนึ่งคือ ท่านห้ามผิดลูกผิดเมียใคร เด็ดขาด ละเอียดไปถึงไม่ให้เที่ยวสถานบริการทีเดียว ท่านเคยถามผมว่า เรารู้เหรอว่าเขาไม่มีผัวนะ โปรดจำให้มั่น ในกรณีที่เสื่อมจากเราแล้วนำไปมอบให้คนอื่น ไม่ดื่มสุราได้ คงขลังดุจเดิม ท่านว่าเสื่อมกับเฉพาะคนไม่ถือคำห้ามเท่านั้น ใครถือคำได้ ของก็ขลังกับคนที่ถือ ต่อไปนี้คือคุณวิเศษ 8 ประการ ในปากกาด้ามครูทุกด้าม ดังนี้ 1. ท่านว่าอาราธนาวัตถุมงคลใดๆ กรุณาจำคาถาศักดิ์สิทธิ์สามคำนี้ให้ขึ้นใจ นะเมติ 2. เมื่อทำกิจใดแล้วมีอุปสรรคขัดข้อง ให้เอาปากกาออกมาถือ แกว่งไปมา พร้อมท่องคาถา นะเมติ แล้วนึกอธิษฐานในสิ่งที่ต้องการ อุปสรรคทั้งปวงจะหายไป หลวงปู่รับรองความศักดิ์สิทธิ์ ขนาดว่าคนถือปืนจะยิงเรานี่ มือตกยิงเราไม่ได้ เราสามารถเดินไปเก็บปืนจากมือได้เลย 3. ถ้าถูกศัตรูล้อม แม้จะหนีออกมา ให้เอาปากกาวางบนศีรษะ ท่องนะเมติ ระลึกถึงหลวงปู่ให้แน่วแน่ จะเป็นมหากำบังของคนไม่เห็นตัว แหวกวงล้อมออกมาได้ 4. หากต้องการน้ำมนต์ให้จุดธูป3ดอกและเทียน1คู่ ถามว่าถ้าไม่มีใช้เทียนเล่มเดียวได้ไหม ท่านว่าไม่ได้ ย้ำว่า1คู่ เพราะตาคนมี2ตา ถ้าตาเดียวก็มองไม่ถนัดใช่ไหม จากนั้นตั้งนะโม3จบ เอาปากกาวางบนปากขัน หรือภาชนะที่ใส่น้ำมนต์ ถ้าภาชนะใหญ่จะวางข้างๆก็ได้ และท่องนะเมติ9จบ ถ้ามีเวลาท่อง ให้ได้108จบยิ่งดี รอจนธูปหมดดอก หรือสักพักหนึ่ง จึงขอน้ำมนต์มาใช้ได้ ท่านบอกว่าครูบาอาจารย์จะมาทำให้ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านยังบอกอีกว่าหากภาชนะใส่น้ำมนต์มีจำนวนมากก็ไม่เป็นไร เอามาตั้งไว้ใกล้ๆกับเทียน1คู่ ไม่ว่าจะมีกี่ขันกี่ตุ่มในบริเวณนั้น เมื่อแสงเทียนส่องรัศมี ครอบคลุมไปสิ้นสุดตรงไหน น้ำที่อยู่ในรัศมีมีความสว่างนั้น จะเป็นน้ำมนต์ทรงอานุภาพทั้งหมด 5. ถ้าจะทำของขลังแจกเพื่อน หรือลูกหลาน เช่น เราจะแจกวัตถุมงคลแก่ทหาร หลวงปู่บอกว่าให้หาปากกามาเป็นพลาสติก หรือโลหะได้ทั้งนั้น จากนั้นเอาปากกาด้ามครู มัดติดกับปากกาที่จะทำ เช่น ทหารมีจำนวน1 ล้านคน ก็เอาปากกา 1 ล้านด้าม มัดให้ติดกัน เอาปากกาด้ามครูวางทับข้างบน สวดนะเมติให้ได้ 108 จบ ห้ามขาด เมื่อท่องจบ ปากกา 1 ล้านด้ามนั้น จะมีอานุภาพเป็นมหาอุด แคล้วคลาด ล่องหน คงกระพัน โชคลาภ แล้วแต่จะปรารถนา ดุจเดียวกับด้ามครูทุกประการ แต่จะเอาปากกาด้ามต่อมานั้น ไปต่อด้ามอื่นๆ อีกไม่ได้ คงขลังอยู่เฉพาะตัวเองเท่านั้น 6 หลวงปู่บอกว่าปากกาทั้งด้ามครูและด้ามต่อนั้น ท่านอธิษฐานให้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้ 500 ปี จึงเสื่อม หรือถ้าละลายเป็นน้ำด้วยตัวมันเองเมื่อไหร่จึงเสื่อม 7 ถ้ามีเรื่องทุกข์ใจหนัก ต้องการถามเทวดาที่รักษาปากกา ให้ตั้งขันธ์ห้า มีดอกไม้ขาวห้าดอก ธูปห้าดอก เทียนห้าเล่ม ผ้าสบงหนึ่งผืน เอาปากกาวางบนพาน ปูผ้าขาว ท่องนะเมติไปเรื่อย จนกว่าปากกาในเพดานจะลุกขึ้นตั้งได้เอง จากนั้นเราจะถามสิ่งใด ปากกาจะตอบเราหมดสิ้น เป็นไปด้วยอำนาจครูบาอาจารย์ที่มาสงเคราะห์เรา หลวงปู่ย้ำว่า เป็นไปได้จริงๆ ไม่โกหก มีคนทำได้ผลมาแล้ว แต่อย่าทดลองทำเล่นนะ 8 ปากกาด้ามครูหมึกหมด ก็เปลี่ยนไส้ปากกาได้ อานุภาพยังคงเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือคุณสมบัติ 8 ประการของปากกาด้ามครู วัตถุมหัศจรรย์ของหลวงปู่หงษ์ ซึ่งท่านสอนด้วยองค์ท่านเอง และในบางข้อได้ทำด้วยตนเอง เพราะความจำเป็นมาแล้ว ปรากฏผลเห็นจริง มีคำรับรองของท่าน จึงมีคนเลื่อมใสและผูกพันกับหลวงปู่หงษ์มาก เห็นว่าท่านพูดจริง เป็นที่พึ่งได้จริง สำคัญที่ถือข้อห้ามให้มั่น และอย่าเอามาทดลอง อย่าเอามาทำเป็นเล่นในเชิงปรามาส ของจะไม่แสดงอานุภาพ ท่านว่าคับขันเมื่อไรค่อยใช้ จะได้เห็นเอง เคยถามหลวงปู่ว่าวัตถุมงคลที่เป็นสุดยอดวิชาของหลวงปู่หงษ์คืออะไร ด้วยเห็นท่านเรียนมาถึง 160 อาจารย์ ซ้ำยังเป็นวิชาแปลกประหลาด น่าทึ่งทั้งนั้น แรกถามคาดว่าคงเป็นตะกรุดชุด 12 ดอกอันลือลั่น แต่ท่านตอบชัดเจนว่า ปากกา หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์บทคาถา บทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ